บ้านของฉันดีที่สุดเลย My home best ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป อยู่บ้านดีจังเลย โอ้ วิ่งเร็วเข้า ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หยุดแล้ว <laughs> เล่นเกมอยู่บ้านคือดีที่สุดแล้วล่ะ
Good.
อ้าวอะไรทำไมเสียงดังจังเลยแฮะ อะไรบ้านหลังนั้นดีกว่าบ้านของฉันเยอะเลย ว้าบ้านหลังนั้นดีจัง
ได้เวลาเข้าไปข้างในแล้ว
ฉันด้วยฉันด้วยฉันอยากย้ายไปอยู่บ้านหลังนั้นด้วย
จ้าใครกันนะจ๊ะ
Boram ฉันขอย้ายมาอยู่ด้วยหน่อยสิ
No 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 my house ไม่ได้ No no no
ฉันขออยู่ด้วยคนสิขออยู่ด้วยคนนะ
My house
ฉันก็อยากมีบ้านสวยๆเหมือนกันนะ อ่ะใช่แล้วดาคิดอะไรดีๆออกแล้ว พาเลตเอาคฤหาสน์มาให้ฉันทีสิเร็วเข้าสิ
เร็วเข้าสิ
ตายแล้วตายแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไร
อ่ะ sorry sorry
ฉันอยากได้บ้านที่แข็งแรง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 
โอเค โอ้ good เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
Good.
ว้าว สุดยอด
อ่าสุดยอดเลยสุดยอด
Good.
เออ เสร็จแล้วมานี่มานี่
ฉันไม่มีเงิน
One, two.
โอ้ thank you
ว้าว ดูบ้านนั่นสิ
Goodbye
บ๊ายบาย
รักษาตัวด้วยนะ
คอนั้น นี่มันอะไร
อ่ะ Boram นี่ my home เองแหละ my home
ขออยู่ด้วยสิ
เออขอโทษทีนะ my home ขอโทษทีนะ
ฮะ ฉันอยากลองเข้าไปข้างในนี่นา
เออ เธออยากลองเข้ามาข้างในอย่างนั้นเหรอโอ้เข้ามาไม่ได้หรอก My home บ้านของฉัน
คอนั้น
ฮะใครกันหรอครับ
ฉันเอาของมาเยี่ยมน่ะ
Boram เจ๋งเลยไหนดูซิว่าเธอเอาอะไรมา
짜잔.
นี่เธอให้ไอศครีมเหรอ Boram สุดยอด
คอนั้นเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยนะ ฉันถึงได้เอาไอศกรีมมา
อะไรกันเนี่ยไม่ใช่ไอศครีมนี่ เราเข้าไปข้างในกัน
ว้าว ว้าว ฉันเองก็อยากเห็นข้างใน
มีเตาแก๊สข้างในด้วยฮะ
ว้าว ดีจริงๆเลย ว้าว วันนี้พวกเรามีโอกาสสร้างบ้านที่สวยมากๆตั้งสองบ้านแน่เป็นไงบ้างจ๊ะ
สนุกสุดๆไปเลย
พวกเรามาเจอกันใหม่อีกครั้งคราวหน้า พร้อมของเล่นที่ดีกว่านี้กัน
ลาก่อน
ลาก่อน
บารามบาราม บ๊ายบาย